ผมเพิ่งไปดูใน footage มานะครับ ซึ่งมันจะแยกคลิปนะไอที่คลิปนั้นผมก็จะเป็นคลิปที่ผม fail นะครับ แต่คลิปนี้แหละ ผมจะมาหาให้ดูเลย นี่ เร็วเร็วแถวๆนี้แหละ ไม่ไกลหรอก แถวนี้เลยใช่เลยเนี่ยใช่เลย เดินไปนี่แหละ นี่ ตรงนี้ iron อ้าว วู้ ครบครับ ขอครบ ขุดเหมือง ขุดเหมือง หาขนแกะ จบ บ้าน มีเลย ดีเลย อย่างนี้ดีเลย อย่างนี้ดีเลย อ่ะ เก็บของก่อน เอาของไปให้หมดครับ ของไปให้หมดนะครับ เอาของไปให้หมดนะ เอาของไปให้หมดนะครับ เอาของไปให้หมด เราเตรียมตัวเลย ขุดเหมือง เราทำอะไรเยอะแยะ ขุดเหมืองครับ ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะ นี่ครับ แตงโมกิน กิน กิน โซยแหลกนะครับผม แตงโมสองลูกแล้วกันเนาะ ดูครับ ตัดเร็วมาก เออ ของแท้นะ ของแท้นะ เอาแล้ว เจอแกะแล้ว วู้ เจอแกะแล้ว เจอแกะแล้ว ดวงดี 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 ไปแล้ว เจอแกะแล้ว ดวงดี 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 ไปแล้ว ได้ไอรอนมาเยอะมากครับ ไกลยังเนี่ย คือไม่ห่างไกลแน่นอน สร้างแน่นอนบ้าน นี่ครับ แล้วริมน้ำเลย ริมน้ำเลย จัดไปเลยบ้านริมน้ำครับ นี่แหละครับ ความฝันของผมในเกมนี้ เอ้ยย่า มันต้องตรงนี้นี่ ก็หาตรงนี้
เพชรครับ
ครับผม
จบเกมนี้อาบน้ำนะ
ครับ
เนี่ยมันก็หัก
นี่ครับ นี่นะ แล้วก็ต่อบล็อกมานะครับ นี่ครับ แล้วก็
บ้านหรือเปล่า
ตั้งของ
ที่ไปไง
ตั้งหลายๆอย่างนะ สี่อย่างนะ นี่สี่มา สี่คน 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 ไอ้มาสี่คน
เนี่ยเอาหักซะแล้วอันนี้
อันนี้เป็นบ้านแบบพื้นฐานธรรมดานะครับ ไม่ได้เน้นสวยเน้นใช้งานมากกว่า นี่ครับ แล้วก็ตั้งประตูนะ สองบาน นี่เตาเผามา นี่ นี่ แล้วก็คราฟเตียง เตียงมา เตียง นี่ เป็นไง แล้วก็คราฟประตู ได้อยู่นะ เพราะว่าเราก็จะสร้างประตูทางออกอยู่ตรงนี้นะครับ เฮ้ย ซอมบี้ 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 อุ้ยอุ้ยโดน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  ไปแล้ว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  เฮ้ยอยู่อยู่ผมไม่อยู่ครับ เดี๋ยว save ครับ รีบ save เลย save ให้ไว super save ครับตัวนี้ เฮ้ย นี่เว้ยหนอ จิ้ว จิ้วจิ้ว จิ้วนี่จิ้ว ชิว นอนครับ นอนเนี่ยยังไงมอนมอนมันก็ทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วนะ เออตื่นมาแล้วก็ทำ เอ่อเตาอันนี้ไม่มีไม้ครับไม่มีสตริก เฮ้ยออกทางออกนี้แล้วกันมา มา ตัดไม้ครับ ตัดไม้เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะลงเหมืองนะ อาจจะหาบ้าน <laughs> อาจจะหาบ้านอาจจะไม่ค่อยเจอ เพราะว่าบ้านก็อยู่ห่างไกลจากเหมืองเหมือนกันนะครับ ไม่ได้อยู่ใกล้ๆเลยนะ เออนี่แหละต้นไม้ โอเคโอ้ออกมาตัดไกลมากเลยนะครับ เรียกได้ว่า เอานี่มันจุดเริ่มต้นนี่ ฮึ กลับมายังจุดเริ่มต้น เออเราก็ไม่ได้ไปไกลนี่หว่าเอออะไรวะ โอเค นี่บ้านโอ้ แห่อะไรเรา อยู่ดีโผล่มาแห่ตกใจเด้อ โอ้แล้วมันบักแตงโม โอ้ขวานขุดไวมากครับ นี่ไง ไปครับลงเหมืองกันครับไปแล้วไปลงเหมืองแล้วนะครับ ไม่ไม่ไม่รีรอครับไม่รีรอลงเหมืองครับลงเหมือง ไปมันก็จะเจอเพชรเนาะ ผมต้องไปเปิดไฟล์ footage ดูอ่ะกว่าจะเจออ่ะเออ คิดดูผมต้องไปเปิดไฟล์ footage อ่ะ ลงไปนี่อาจจะมีโอกาสตุยเย่เยอะมาก กลับบ้านก่อนดีกว่า ยังไม่อยากลงตอนนี้นะครับยังไม่อยาก หนึ่งกับบ้านอยู่ทางนี้ครับ อืม หน้าบ้านโอเค ไปเอาทรายกันครับ เดี๋ยวไปวัดก่อนนะ ด้านละเท่าไหร่ ด้านนี้ประมาณหนึ่งสองสาม สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบห้า สายที่ต้องเก็บนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า เฮ้ย อันนี้หิน อันนี้หิน อันนี้หินไม่ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยว ประมาณสิบเท่าไหร่นะสิบห้าเนาะสิบห้าสิบห้าสิบห้า สิบหกแล้วครับ yes ไปแล้วกลับบ้าน กินข้าวครับกินข้าว โอเคแล้วเราก็จะตัดไม้ที่ไม่ที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับอย่างเช่นไม้พวกนี้นะ เราก็จะตัดไปทำฟืนนะครับ รีบไปเผาดีกว่าเพราะว่าดูเหมือนว่าแสงอาทิตย์เนี่ย จะพร้อมไปแล้วนะครับ ไปเข้าไปเข้าทางทางทางหน้าบ้านเลยเดี๋ยวครับโอ้ย ไปเข้าทางหน้าบ้านเนี่ย ไม้พวกนี้เราไม่ได้ใช้แล้วก็เอาเอาทรายมาเผาครับ อ่ะเอาพวกไอรอนเก็บก่อน ขวานพวกนี้ยังใช้ได้อยู่ครับ เทียนเนาะเอาเทียนมาใช้ เทียนไหม ไปปักเทียนครับ หนึ่งจุด สองจุด สามจุด โดดมาปักสี่จุด นี่ครับหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่จุดแล้วเรียบร้อยป่ะ ไปตัดไม้เพิ่มก่อนนะ มันต้องเป็นไม้โอ๊กแถวนี้ไม่ค่อยมีโอ๊กแต่ต้องว่ายน้ำข้ามไป นะครับผม สามนะสามเรามีอยู่หนึ่งแล้วในตัวนะครับ หนึ่ง สองครับโอเคครับสามเก็บครับไปครับ
พัดลมตัวข้างหลังอ่ะ
อันนี้ จริงๆเขาเขาเอาลมควันนะ เอ้ยผมเอามาใช้ในชีวิตประจำวันเลย
เพชรครับ
ครับ
อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าได้แล้วลูก
แป๊บนึงนะผมขอจบเกมขอตั้งกระจกจบเกมนี้ เดี๋ยวเราจะตั้งแค่สิบก่อนนะครับแล้วเราจะจบเกมแล้วนะครับก็ สำหรับคลิปวันนี้ก็ชอบกันหรือเปล่านะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับโอ้ย นะครับผม นะเดี๋ยวตั้งกระจกให้เสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวตั้งให้เสร็จเลยกระจกอะ เร็วมากอันนี้เร็วมาก โอเคพอจบ อ่ะโอเคครับจบคลิปแล้วนะครับก็สำหรับคลิปวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ